หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเล่นเกมในพวก Half-Life Team Fortress หรือ Left 4 Dead แล้วล่ะก็ บางทีเราคงเบื่อกับการเล่นอะไรที่จำเจกับด่านเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ และอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆ กับตัวละครเหล่านี้ หรือมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถควบคุมตัวละคร สร้างด่านต่างๆ ได้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ลงไปในสิ่งเหล่านี้ที่เรารัก นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ บนเกมที่มีชื่อว่า Garry's Mod อีกหนึ่งในเกมระดับตำนาน ที่ไม่น่าเชื่อว่าเกม sandbox แบบนี้จะมีผู้คนเข้ามาให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และกลายเป็นอีกหนึ่งในคอนเทนต์ที่มีคนชมมากที่สุดในโลก ด้วยความฮาหรือความจริงจังของมันก็ตาม แล้วเจ้าเกม Garry's Mod เนี่ย มันเริ่มต้นจากไหน จาก mod ที่ปล่อยให้โหลดฟรีทำไมมันถึงต้องซื้อ หากคุณอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมอยู่ ตอนนี้พวกเราก็ได้นำแบรนด์ชั้นนำอย่าง G Fuel ทั้งแบบซองและแบบ Energy Crystal รวมถึงหมากฝรั่งจากแบรนด์ Razer อย่าง Respawn by 5 มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกัน ซึ่งมันไม่ได้มีแค่รสชาติที่ดีเท่านั้น แต่มันยังมีการช่วยเพิ่มโฟกัส สมาธิ และประสิทธิภาพในการประมวลข้อมูลต่างๆ ได้ด้วย และนอกจากจะสามารถใช้ในการเล่นเกมได้แล้ว ยังสามารถใช้ในการทำงาน หรือว่าการเรียนได้อีกด้วย ถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าของ G Fuel แบบกระปุก หรือ Respawn แบบเป็นแพ็ค ก็สามารถสั่งแบบ Pre-order กับทางเราได้เช่นกัน ซึ่งมันจะมีราคาที่คุ้มค่ากว่าการซื้อแยกมากๆครับ แน่นอนทั้งหมดนี้เป็นของแท้นำเข้าจากอเมริกา การันตีได้โดยทาง Bangkok Esports ใครสายเกมเมอร์ Esports ต้องลอง ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากจริงๆนะครับ จุดเริ่มต้นของเกมสุดยิ่งใหญ่นี้ มันได้เริ่มต้นขึ้นจากชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแกรี่นิวแมนเขาเป็นเด็กหนุ่มไร้อนาคตที่ต้อง drop เรียนหนีออกจากบ้านที่มีความฝันอยากจะทำเกม โดยเริ่มทำเกมแรกภายใต้ชื่อ Face Punch Studio ซึ่งในตอนนั้นตัวของเขาเองยังทำเป็นงานอดิเรกเฉยๆ ในการพัฒนาเกมแรกของเขา นั่นก็คือเกม Face Wow โดยโชคดีที่เขายังมีความสามารถในการเขียนโค้ด PHP บ้าง และได้เข้าทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ให้กับบริษัทเว็บไซต์หาคู่ ในช่วงเวลาที่อินเทอร์เน็ตกำลังบูมมากๆ ทว่าเขาก็อยู่ได้ไม่นานก่อนที่จะถูกไล่ออก เพราะดันถูกจับได้ว่าเปิดเว็บหาคู่ของตัวเองแข่งซะอย่างนั้น หลังจากที่เขาถูกถีบหัวส่งออกมานั้น ก็เลยตั้งใจที่จะทำเกมของตัวเองตอนนั้นอย่าง Face Wow ซึ่งกระแสก็กำลังมาทิศทางไปได้ดี แต่สิ่งที่แย่ก็คือเขาเขียนโค้ดได้ห่วยมากๆ และโค้ดในเกม Face Wow ในตอนนั้นก็พินาศของจริง จนเขาไม่อยากจะทำมันต่อไป และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นแกรี่นิวแมนก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ Garry's Mod เป็นโปรเจกต์ขำๆในเวลานั้น โดยเจ้าโปรเจกต์นี้นั้นกลับไม่ต้องทำอะไรที่มากมาย เพราะโค้ดส่วนใหญ่นั้นทางวาวก็ได้จัดการให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างแล้ว จึงสามารถเอามาทำซ้ำได้ง่ายกว่า และเขาก็เรียนรู้จากโค้ดนั้นได้ว่องไวกว่ามาก ดังนั้นเขาจึงคิดว่า หันมาเอาดีทางด้าน mod เสียจะดีกว่า ซึ่งหากย้อนกลับไปในตอนแรกอันที่จริงแล้วนิวแมนไม่ได้ต้องการจะทำเกม sandbox แบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย เขาต้องการเพียงแค่ศึกษาโค้ดของ Source Engine เพื่อเรียนรู้การเขียนโค้ด แต่ทำไปทำมาดันสนุกซะอย่างนั้นที่ได้นำส่วนประกอบของหลาย ๆ เกม หรือสิ่งของหลาย ๆ อย่างมารวมกัน มันจึงทำให้เขาพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ จนออกมากลายเป็น Garry's Mod โดยสำหรับใครที่ไม่รู้นั้น Garry's Mod ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับที่ปล่อยของสำหรับคนที่มีจินตนาการ โดยเอาตัวละครและอุปกรณ์ต่างๆ มาจากเกมดังของทางค่ายวาวไม่ว่าจะเป็น Half-Life Team Fortress Left 4 Dead Alien Swarm Portal และอื่นๆ ซึ่งเราสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง ปรับแต่งได้หมดตามแต่จินตนาการของเรา ทั้งสร้างโหมดเกมใหม่ๆ สร้างหนังหรือมิวสิกวิดีโอก็ได้ ตามแต่ที่เราต้องการเลย ซึ่งที่มาว่าทำไมถึงได้ชื่อ Garry's Mod มันก็มีที่มาจากว่าในยุคเดียวกันที่มีคนทำคล้ายๆแบบเขา นั่นก็คือ JB Mod ซึ่งเขาเองก็มี mod ดังกล่าว เป็นต้นแบบในการที่จะสร้าง Garry's Mod และเห็นเป็นคู่แข่งไปในตัว ที่สำคัญและมีผลในการตั้งชื่อแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าผู้สร้าง mod นี้มีชื่อว่า JB555 เขาเลยคิดว่าจะทำแบบเดียวกัน เลยตั้งชื่อ mod ของเขาเป็นชื่อจริงของตัวเองมันซะเลย นั่นก็คือ Garry's Mod จากที่ตอนแรกจะตั้งว่า Sandbox ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาด และหากรู้ว่ามันจะดังแบบนี้ ก็คงไม่ตั้งชื่อตัวเองแบบนั้นออกไปแน่ๆ นอกจากนี้แล้วตัวของนายนิวแมนยังเคยยื่นสมัครงานที่วาวไปด้วย ในตอนนั้น ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า เขาแทบไม่มีความรู้ด้านการเขียนโค้ดใดทั้งสิ้น เพราะขนาดเวลาที่เขายังจะเขียนโค้ดก็ต้องใช้ Google ในการช่วยอยู่เลย ดังนั้นแล้วแม้เขาจะได้โอกาสในการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ แต่มันก็แค่นั้น และเขาก็ไม่เคยได้รับการติดต่อกลับมาอีกเลยจากทางวาว จากตรงนี้เองทำให้นิวแมนตั้งใจทำ Garry's Mod และได้มีการปล่อยให้โหลดฟรี เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2004 โดยเจ้า Garry's Mod ตัวนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ จากคนที่เข้ามาเล่น ซึ่งกว่าเขาจะรู้ว่า mod กำลังเป็นที่โด่งดังนั้น ก็บนฟอรัมออนไลน์ที่มีการพูดถึงเป็นจำนวนมาก และได้มีการอัปเดต รวมถึงขยายทีมมาเรื่อยๆ ในช่วงปี 2004 ถึง 2005 และเตรียมที่จะคิดทำเกมแยกเป็นของตัวเองในขณะนั้น แต่ดูเหมือนว่าทางวาวจะมาคุยกับพวกเขาก่อนที่จะดำเนินการในขั้นต่อไป นายแกรี่นิวแมนรู้สึกดีมากๆ ที่วาวทักมาหาเขาและสนใจในตัวของ Garry's Mod อันเนื่องมาจากว่าเขาไม่คิดว่าวาวจะให้ความสำคัญกับ mod ขนาดนี้ และด้วยความที่เขาจะได้ทำงานกับผู้พัฒนาจริง ก็ทำให้นายนิวแมนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และเป็นก้าวที่สำคัญของ Garry's Mod เลยทีเดียว เขาได้เคยถามทางวาวเช่นกันว่า มีใครในนั้นเคยคิดที่จะทำเกม sandbox แบบเขาหรือไม่ ซึ่งก็ได้คำตอบว่าที่วาวเองนั้น แม้จะมีความคิดแต่มันก็เสี่ยงเกินไป ที่จะรู้ได้ว่าการปล่อยเกมแบบ Garry's Mod ออกไปนั้น จะประสบความสำเร็จหรือไม่ และพวกเขาก็มีอีกหลายโปรเจกต์ที่ต้องดูแล นี่จึงเป็นเหมือนการพิสูจน์ไปในตัว และเป็นข้อตกลงที่win-win ทั้งสองฝ่าย ระหว่างวาวและแกรี่นิวแมนทว่า เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายดายแบบนั้นซะทีเดียว เพราะมีหลายเรื่องที่มันจะประเดประดังเข้ามา อย่างเช่นเรื่องของเงินที่เป็นปัจจัยสำคัญของเรื่องนี้ อย่างที่ทราบกันดีว่า Garry's Mod เป็น mod ที่เปิดให้เล่นฟรีมาโดยตลอด เป็นเวลาร่วมกว่า 2 ปีด้วยกัน นับตั้งแต่ปี 2004 การที่อยู่ดีๆ จะให้ผู้เล่นที่เคยเล่นฟรีต้องเสียตังค์นั้น เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเจอกับคอมเมนต์ในแง่ลบกันซะเยอะ จุดนี้เองที่ทำให้นิวแมนมองว่าความคิดของวาวที่เสนอมาว่าเกม Garry's Mod จะต้องขายได้ดี หากเราปล่อยขายไม่ได้ปล่อยให้เล่นฟรี ในตอนแรกนั้นนายนิวแมนมองว่ามันเป็นไอเดียที่โง่มาก และได้ปัดตกแนวคิดนั้นไปในตอนแรก จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพัก เขาก็มานั่งคิดไตร่ตรองว่าจะทำการเขียนโค้ดใหม่ ปรับแต่งให้ดีขึ้น ซึ่งมันใช้เวลาที่เยอะเป็นอย่างมาก จุดนี้เองที่ทำให้เขาเหมือนตกผลึกได้ว่า ถ้างั้นเราก็สามารถที่จะขายของใหม่ได้ และให้เวลากับมันได้เต็มที่มากขึ้น นอกจากนี้แล้วการปรับเวอร์ชั่นใหม่ยังส่งผลทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองได้อะไรใหม่ๆ และยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อเกม Garry's Mod ในลุคที่อัปเกรดมากกว่าการเล่นแบบฟรี ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึง นั่นจึงทำให้เขาส่งเมลไปหาทางวาวว่า เรื่องการขายเกมมันมีความเป็นไปได้ และทั้งสองก็บรรลุข้อตกลงกันในที่สุด ในการทำ Garry's Mod ให้เป็น Stand Alone ในราคา 10 ดอลลาร์ และไม่เคยขยับราคาขึ้นอีกเลย มาถึงทุกวันนี้ก็ 15 ปีผ่านไปแล้ว ในวันแรกที่เกม Garry's Mod เปิดขาย พวกเขาขายมันได้ทั้งหมด 5,729 ก๊อปปี้ และยอดขายก็พุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ จนในสิ้นปี 2008 มียอดขายมากถึง 300,000 กว่าก๊อปปี้ ปี 2011 ขายได้ 1 ล้านก๊อปปี้ ปี 2016 ได้ถึง 10 ล้าน และล่าสุดในปี 2019 ที่มีการเก็บข้อมูลไว้นั้น เกม Garry's Mod ก็ขายได้มากกว่า 15 ล้านก๊อปปี้เลยทีเดียว จากความสำเร็จนี้ Gary Newman ก็ได้นำทุนที่หากคิดจากการขายที่ได้แล้วคร่าวๆ จะได้เงินต่อการขาย1ก๊อปปี้ที่ 5 ดอลลาร์ หรือหากเป็น bundle ก็จะได้เงิน 2.5 ดอลลาร์ หากวัดแบบต่ำๆที่ทุกคนซื้อเป็น bundle ทั้งหมด เขาก็จะมีเงินประมาณ 37.5 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยมากถึง 1,125 ล้านบาท เป็นขั้นต่ำเลยทีเดียว แน่นอนว่า community ของเกมที่เปิดให้ทุกคนสร้างสรรค์ไอเดียเกม โหมดต่างๆ ที่โด่งดังก็เช่น Trouble in Terrorist Town เกมตำรวจจับผู้ร้าย หรืออย่าง Prop Hunt ที่กลายเป็นเกมโคตรฮาและสนุกมากๆ หรือจะเป็นเรื่องของการเพิ่มไอเทม หรือแผนที่ต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนั้นทำให้เกม Garry's Mod ดังเป็นพลุแตกมากๆ ไม่ต้องสืบว่าเกมโด่งดังขนาดไหน เพราะมียูทูบเบอร์มากมายที่โด่งดัง และแจ้งเกิดมาจากเกมนี้ด้วยเช่นกัน ทั้งในไทยและต่างประเทศ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ดี และใช้งานอย่างมากมายที่สุดเลยนั้น ก็คือลุงพีทีม Garry Movie ไทยที่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าลุงพีนั้นเติบโตมาจาก Garry's Mod ขนาดไหน และทุกวันนี้ก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานผ่าน Garry's Mod อยู่ดีนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว Gary Newman ยังได้นำเงินจากการขาย Garry's Mod มาพัฒนาเกมใหม่ ภายใต้ชื่อ Facepunch Studio นั่นก็คือ Rust เกม Survival ที่ก็ยังได้รับความนิยมเช่นกัน จนปัจจุบันนั้นก็ยังมีคนที่เล่นมากกว่า Garry's Mod ไปแล้ว ซึ่งหากเช็คดูล่าสุดในปี 2020 เกม Rust ก็อยู่อันดับที่ 16 บน Steam ที่มีคนเล่นมากที่สุด ส่วนทางด้านของ Garry's Mod ที่เวลาล่วงเลยผ่านมา 15 ปีแล้ว ก็ยังรั้งอันดับที่ 30 บน Steam ไว้ได้ นับว่าทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวละครับ โดยนายแกรี่นิวแมนได้เคยกล่าวไว้ว่าการที่เขาเปิดขาย Garry's Mod นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่คิดถูกมากๆ เพราะหากเขาเลือกที่จะดึงดันเปิดให้เล่นฟรีต่อไปแล้วล่ะก็ บางทีเกม Garry's Mod อาจจะอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้ เพราะเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องทำมันต่อไป เราก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่า นักพัฒนาเองก็ต้องกินต้องใช้เช่นกันกับทุกคน ถึงจะพัฒนาเกมต่อไปได้ สิ่งที่ดีก็คือ Gary Newman ไม่เคยคิดจะเพิ่มราคาของเกม Garry's Mod เลยแม้แต่น้อย ตลอด 15 ปีที่ผ่านมา เกมก็ยังคงมีมูลค่าที่ 10 ดอลลาร์ หรือบางทีที่มี Steam Sale จากทางท่านลอร์ดเกเบน มันก็อาจจะลดได้มากกว่านั้น และอีกเหตุผลก็คือในสมัยก่อนนั้นเกมเถื่อนก็เยอะเอามากๆ ซึ่งคนในยุคนั้นก็ยังไม่คุ้นชินกับการซื้อเกมแบบออนไลน์ดังทุกวันนี้ ที่สุดแล้วนายนิวแมนเลยตัดสินใจว่ามันจะต้องเป็นการที่ราคากำลังพอดีให้ทุกคนเอื้อมถึง เพื่อให้ทุกคนสามารถซื้อได้ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เรียกได้ว่าตอนนี้มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงอีกครั้ง ที่ทางวาวก็ยังตาดีหยิบขึ้นมาได้อย่างถูกต้องเหมือนครั้ง CSGO และ Dota 2 ไม่มีผิดกันเลยทีเดียว ที่ก็เริ่มมาจาก mod เช่นกัน หลังจากที่ Garry's Mod เป็นความสำเร็จไปนั้นนายนิวแมนก็ยังคงทำเกมต่อไป และมีความคิดที่จะทำ Garry's Mod 2 ต่อ แต่ว่าไม่ได้เป็นการเล่นแบบธรรมดาธรรมดา เพราะเขามองการไกลไปถึงการทำเป็น VR นั่นเอง ก่อนที่ต่อมาจะมีข่าวบอกว่าเขาเองนั้นได้ไปพัฒนาเกมใหม่ในชื่อ Sandbox เมื่อปี 2017 โดยจะใช้ Unreal Engine 4 ก่อนจะถูกพักไปในปี 2019 ก่อนที่ต่อมาในปี 2020 โปรเจกต์ดังกล่าวนั้นจะได้กลับมา run อีกครั้ง แต่เปลี่ยนจาก Unreal Engine 4 เป็น Source 2 Engine ของ Valve นั่นเอง หลายหลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นแนวคล้ายกับ Garry's Mod นี่แหละ แต่จะอัปเกรดและมีลูกเล่นที่ดีขึ้น ให้เรารอติดตามกันต่อไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางของเกม Garry's Mod ที่เราจะเห็นได้เลยว่า บางทีจุดเริ่มต้นของเกมที่เป็นระดับตำนานนั้น มันก็อาจจะเกิดจากความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจ แต่ใครจะไปรู้กันว่าเกมแบบนี้ก็สามารถทำให้คนทั้งโลก สนุกเพลิดเพลินกับมันได้ไม่ยาก เพราะมนุษย์เรานั้นมีขอบเขตจินตนาการที่ล้ำเกินกว่าจะหยั่งถึง และหากมีที่ให้พวกเขาได้ปล่อยของแล้วแล้วก็ เราก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆอีกมากมายแน่นอนครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบประวัติเกมแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วย จะได้เข้ามาดูก่อนใครนะครับ